สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะ กับดิฉันทัศนีรัตนกูลและคุณกิ่งดาวจำจันทร์ค่ะ
มาดูในส่วนของข่าวเด่นกันในวันนี้นะคะ เรื่องของราคาทองคำค่ะ พุ่งสูงสุดในรอบ 3 เดือน ส่วนทางด้านสคบนะคะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเต็นท์รถมือ 2 รวมไปถึงข่าวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ได้มีการจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2555 ขึ้นนะคะ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดอบรม ผู้บังคับบัญชาลูกเสือขั้นผู้ช่วย ผู้ให้การฝึกอบรมวิชากำกับลูกเสือวุฒิแบบ3ท่อนเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือขั้นความรู้เบื้องต้นค่ะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 9:30 น.ที่ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนเทศบาล 3 สามัคคี นายบุญเพ็งเนื้ออ่อน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 เป็นประธานในการเปิดการอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือขั้นผู้ช่วยผู้ให้การฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือวุฒิแบบ3ท่อนรุ่นที่ 637 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้ความเข้าใจในทักษะกระบวนการลูกเสือที่มีประโยชน์ต่อครอบครัวสังคมสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือขั้นความรู้เบื้องต้นปฏิบัติหน้าที่วิทยากรฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือได้อย่างมีประสิทธิภาพและพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางลูกเสือส่งเสริมให้ผู้บังคับบัญชามีคุณวุฒิสูงขึ้น สำหรับการอบรมในครั้งนี้ค่ะมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติสำนักงานลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดยโสธรและจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้ให้ความรู้ซึ่งการจัดอบรมมีกำหนดระยะเวลา 7 วันคือจากวันที่ 4 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2555 ที่ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนเทศบาล 3 สามัคคีวิทยาคารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเปิดรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2554/2555 ค่ะเพื่อรอให้มีฐานข้อมูลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและเพื่อออกใบรับรองให้แก่เกษตรกรที่ใช้เป็นหลักฐานในการเข้าร่วมโครงการตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 11 นาฬิกา นายปัญญาศิลปะ เกษตรจังหวัดอุบลราชธานี กล่าวว่ารัฐบาลได้ปรับเปลี่ยนนโยบายความช่วยเหลือเกษตรกร กรณีราคาผลผลิตตกต่ำ โดยผ่านโครงการต่างๆของรัฐ เพื่อยกระดับรายได้ของเกษตรกร และสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยไม่บิดเบือนกลไกการตลาด มุ่งให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์จากโครงการโดยตรงและทั่วถึง กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มอบหมายให้สำนักงานเกษตรจังหวัดรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2554/2555 รอบที่ 2 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกหรือสถานที่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนัดหมายได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2555 ทั้งนี้เพื่อใช้เป็นเอกสารหลักฐานในการเข้าร่วมโครงการต่างๆตามนโยบายของรัฐบาลอาทิโครงการรับจำนำข้าวเปลือกการขอรับความช่วยเหลือกรณีประสบภัยธรรมชาติต่างๆเช่นอุทกภัยภัยแล้งหรือศัตรูพืชระบาดเป็นต้นหากเกษตรกรไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการต่างๆดังกล่าวได้เกษตรจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวต่อไปว่าเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2554/2555 รอบที่ 2 ต้องมีสัญชาติไทยและบรรลุนิติภาวะเป็นหัวหน้าครอบครัวและขึ้นทะเบียนเกษตรกรทบก01กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนแล้วและกรณีที่เกษตรกรไม่สามารถมาขึ้นทะเบียนได้ด้วยตนเองให้มอบอำนาจให้สมาชิกในครัวเรือนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนทบก01เป็นผู้ขอขึ้นทะเบียนแทนโดยสามารถขึ้นทะเบียนได้แปลงละ1ครั้งต่อรอบการผลิตณสถานที่รับขึ้นทะเบียนที่เป็นที่ตั้งของแปลงปลูกในแต่ละแปลงหลังจากที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะต้องติดตามกำหนดการประชาคมและเดินทางเข้าร่วมประชาคมด้วยตนเอง
ส่วนทางด้านสคบค่ะได้ลุยพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะตรวจเต็นท์จำหน่ายรถยนต์มือสองป้องกันการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคค่ะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 13 นาฬิกานายจิรชัย มูลทองโลย รองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ ลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ตรวจเต็นท์จำหน่ายรถยนต์มือสอง พร้อมทั้งกำชับให้ผู้ประกอบการทุกแห่งที่ประกอบกิจการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถอย่างเป็นธรรม ไม่ควรเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคนายจิรชัยได้กล่าวว่ารถทุกคันที่นำมาจำหน่ายต้องมีการทำประวัติแจ้งที่ไปที่มาและผู้ครอบครองรถให้ผู้ซื้อได้ทราบอย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาหลังจากประชาชนมาใช้บริการโดยเฉพาะรถที่ถูกน้ำท่วมเสียหายที่นำมาซ่อมเพื่อมาจำหน่ายก็ต้องแจ้งให้ผู้ซื้อทราบรายละเอียดดังกล่าวด้วยหากพบประชาชนผู้บริโภคมีการร้องเรียนหรือถูกเอารัดเอาเปรียบผู้ประกอบการที่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายสำหรับการตรวจสอบเต็นท์รถมือสองหลายแห่งในพื้นที่ก็เพื่อให้ผู้ประกอบการได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่เอาเปรียบผู้บริโภคไม่อยากให้เกิดปัญหาร้องเรียนขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและหลังจากนี้คณะกรรมการคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดอุบลราชธานีจะดำเนินมาตรการอย่างจริงจังกับผู้ประกอบการที่ไม่ติดป้ายแสดงราคารถยี่ห้อสีรายละเอียดเกี่ยวกับรถให้ชัดเจนหากยังพบการกระทำผิดจะดำเนินการตามกฎหมายทันที
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2554 ค่ะเพื่อให้คนพิการได้แสดงศักยภาพและพลังแห่งการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของความเท่าเทียมค่ะ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสาวลักษณ์ จิลไกรโกศล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี กล่าวว่าองค์การสหประชาชาติประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากลให้ประเทศสมาชิกร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับคนพิการแต่เนื่องจากสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้จัดงานวันคนพิการสากลขึ้นที่ศูนย์โอท็อปเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนพิการได้แสดงศักยภาพและพลังแห่งการดำเนินชีวิตในสังคมบนพื้นฐานแห่งความเท่าเทียมโดยมีหน่วยงานและองค์กรต่างๆที่ปฏิบัติงานด้านคนพิการร่วมกันจัดกิจกรรมประกอบด้วยการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้พิการดีเด่นการแสดงนิทรรศการผลงานของผู้พิการการจัดสมัชชาคนพิการใน 4 ประเด็นคือส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมโดยไม่เลือกปฏิบัติต่อคนพิการสร้างสภาพแวดล้อมพัฒนาเทคโนโลยีและข้อมูลข่าวสารที่คนพิการสามารถเข้าถึงและได้ประโยชน์กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกองทุนการพัฒนาสังคมและประเด็นสุดท้ายคือการจัดการสถานการณ์ภัยพิบัติของประเทศไทย
ไปดูเรื่องของราคาทองคำในวันนี้นะคะทำสถิติสูงสุดในรอบเกือบ 3 เดือนค่ะทำให้ราคาขายออกทองรูปพรรณทะลุ 26,000 บาทแล้วค่ะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 8 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานราคาขายออกทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ 25,700 บาท และราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่บาทละ 26,100 บาท ปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 150 บาท และถือเป็นสถิติสูงสุดในรอบเกือบ 3 เดือน โดยอยู่ในอัตราเดียวกันนี้เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2554 หลังตลาดต่างประเทศเมื่อคืนนี้สามารถฝ่าแนวต้าน 1,760 เหรียญสหรัฐต่อออน และจิตติทางด้านนายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำระบุว่าสาเหตุที่มีการปรับราคาในวันนี้เพียงบาทละ 150 บาทนั้นเป็นเพราะเงินบาทได้แข็งค่าเหนือ 31 บาทมาอยู่ที่ 30 บาท 96 สตางค์หากอ่อนค่าเหมือนในช่วงเดือนธันวาคมจะต้องปรับเพิ่มขึ้นอีกมากซึ่งในช่วง1เดือนที่ผ่านมาการแข็งค่าทุก 1 บาทต่อดอลลาร์ทำให้เงินบาทหายไปถึง 850 บาทส่วนแนวโน้มราคาทองคำในช่วงต่อไปนั้นคาดว่านักลงทุนยังคงรอจังหวะที่จะขึ้นต่อโดยขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐและยุโรปว่าจะแย่ลงกว่าเดิมหรือไม่โดยมีแนวต้านที่ 1,775 เหรียญสหรัฐต่อออนและในค่ำวันนี้นะคะนักลงทุนรอการประกาศจ้างงานในภาคการเกษตรของสหรัฐว่าจะลดลงหรือไม่
มหัศจรรย์การเพาะเห็ดโอ่งนะคะอีกหนึ่งอาชีพทำเงินสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะ วันที่ 4 มกราคม 2555 เวลา 10 นาฬิกา กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาโพน้อย อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สามารถประกอบอาชีพเพาะเห็ดในโรงเรือนทำรายได้มากมาย สร้างเงินและอาชีพให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี สำหรับการเพาะเห็ดโอ่งนั้นเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้เงินทุนต่ำ ซึ่งมีวิธีการเพาะที่ง่ายและสะอาดปลอดภัย ได้ดอกเห็ดที่มีคุณภาพดี และก็ได้เห็ดที่มีความสด คุณภาพดี และรสชาติอร่อยอีกด้วย สำหรับวิธีการโดยใช้โอ่งเก่าโอ่งแตกหรือโอ่งร้าวเป็นที่เพาะนะคะ ขั้นตอนการเพาะอันดับแรก จะต้องเลือกสถานที่ใช้เพาะควรเป็นที่ร่มหรือใต้ร่มไม้ หรือบริเวณที่มีร่มเงาและอากาศถ่ายเทสะดวกนำโอ่งมาวางในแนวนอนนำทรายหยาบมาเทรองพื้น วางไว้ในแนวนอนกะให้มีความหนาประมาณ 2-3 นิ้ว เพื่อกักเก็บความชื้น โดยนำตะแกรงไม้ไผ่ที่เตรียมไว้มาวางด้านในโอ่งโดยให้มีพื้นที่ว่างด้านบนมากกว่าพื้นที่ว่างด้านล่าง และนำก้อนเชื้อเห็ดมาเปิดออกโดยวิธีการเปิดจุกก้อนเชื้อด้านบน บังคับให้ดอกออกเป็นกระจุกด้านบนรดน้ำบนก้อนเห็ดเช้ากลางวันเย็น ถ้าพบว่ากองเห็ดแห้งเกินไป ควรเพิ่มความชื้นโดยใช้กระบอกฉีดน้ำพ่นน้ำให้เป็นฝอยในโอ่งเพื่อเป็นการสร้างความชื้นแก่ก้อนเห็ดและปิดปากโอ่ง ไว้ หลังเพาะประมาณ 1 สัปดาห์นะคะจะเริ่มมองเห็นตุ่มสีขาวเล็กๆเกิดขึ้นบนก้อนเชื้อเห็ดในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการรดน้ำอย่าให้ดอกเห็ดโดนน้ำเป็นอันขาดมิฉะนั้นดอกจะฝ่อและเน่าเสียหายแต่ยังคงต้องพ่นน้ำให้ความชื้นทุกวันหลังจากสังเกตเห็นตุ่มดอกเห็ดประมาณ 7-10 วันตุ่มเห็ดจะพัฒนาเป็นดอกเห็ดที่สามารถเก็บมารับประทานได้จนกว่าดอกเห็ดจะหมดรุ่นซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ 1-3 เดือนปัจจุบันสำนักงานเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหารได้มีการถ่ายทอดวิธีการเพาะเห็ดโอ่งให้กับประชาชนทั่วไปโดยผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหารถนนเทศบาล 2 ตำบลพิบูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีโทร 045-442-316
ส่วนทางด้านเมดิแคร์คลินิกเวชกรรมชั้นนำนะคะได้เตรียมความงามรุกตลาดประเทศเพื่อนบ้านค่ะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 14 นาฬิกา พันโทนายแพทย์วิษณุประเสริฐสม ประธานกรรมการบริหารคลินิกเวชกรรมเมดิแคร์ได้เปิดเผยถึงแผนการตลาดในอนาคตของเมดิแคร์คลินิกหลังจากมีการเปิดตัวสาขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทย พันโทนายแพทย์วิษณุเปิดเผยว่าทางเมดิแคร์มีแผนการตลาดที่จะนำนวัตกรรมความงามรุกพื้นที่ในตลาดประเทศเพื่อนบ้านโดยจะมีการนำนวัตกรรมความงามต่างๆที่ทันสมัยไปสู่ลูกค้าในทุกพื้นที่พร้อมด้วยโปรโมชั่นมากมายที่เตรียมมอบให้กับลูกค้าอย่างเต็มพื้นที่ เพื่อเป็นการขอบคุณที่ลูกค้าให้การต้อนรับและสนับสนุนเมดิแคร์มาตลอดทั้งนี้พันโทนายแพทย์วิษณุประเสริฐสม ประธานกรรมการบริหารคลินิกเวชกรรมเมดิแคร์ได้กล่าวความยืนยันว่าลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการเมดิแคร์จะได้รับการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและพนักงานที่ผ่านการอบรมก่อนการรักษาจริง รวมทั้งเครื่องมือที่ใช้เป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพประสิทธิภาพสูงนำเข้าจากอิตาลีนอกจากนี้ในส่วนของยากินยาทา มีทั้งยาจากเมืองนอกและสูตรยาที่คุณหมอคิดค้นเอง ซึ่งเป็นยาที่มีคุณภาพ ราคาไม่แพง เป็นความคุ้มค่าที่มอบให้กับลูกค้าของคลินิก
ประกอบด้วย และด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจที่หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปนะครับ ปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ Medicare ได้เปิดตัวแล้วก็เพิ่มสาขามากขึ้น แล้วก็แน่นอนครับเพื่อนบ้านเรา ใกล้ ๆ ทาง ubon เรานี่เองก็คงจะเป็นประเทศลาวซึ่งเราจะไปแน่นอน ครับผม
การค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจำหน่ายเนื้อหมูธงฟ้าราคาประหยัดค่ะ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 10 นาฬิกา จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีจัดจำหน่ายเนื้อหมูและไข่ไก่ธงฟ้าทุกวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนายวิรศักดิ์เรืองสมานวงศ์การค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าเนื่องจากภาวะปัจจุบันประเทศไทยในหลายภูมิภาคเพิ่งผ่านพ้นจากวิกฤตภัยธรรมชาติและกำลังอยู่ในระหว่างการเร่งดำเนินการฟื้นฟูเยียวยาทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันเร่งมือแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างเร่งด่วนและจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ส่งผลให้ราคาเนื้อหมูและไข่ไก่ในท้องตลาดมีราคาพุ่งสูงประชาชนต้องแบกรับภาระค่าครองชีพอย่างหนักและต้องซื้อเนื้อสุกรหรือเนื้อหมูและไข่ไก่ไปบริโภคในราคาสูงดังนั้นเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนกรมการค้าภายในร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการจัดจำหน่ายเนื้อหมูและไข่ไก่ราคาประหยัดหรือธงฟ้าขึ้นโดยมีการจัดจำหน่ายทุกวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีณสำนักงานการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีเลขที่ 346 ถึง 348 ถนนหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งสินค้าที่จำหน่ายประกอบด้วยเนื้อหมูแดงกิโลกรัมละ110 บาทหมู3ชั้นกิโลกรัมละ110 บาทซี่โครงอ่อนกิโลกรัมละ110 บาทขาหมูกิโลกรัมละ50 บาทและสินค้าอื่นๆราคาประหยัดการค้าภายในจึงขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปทั้งพ่อค้าแม่ค้าผู้บริโภคทุกท่านให้หาซื้อได้ที่สำนักงานการค้าภายในตามวันและเวลาดังกล่าว
ค่ะช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดกันที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูสันในค่ะราคากิโลกรัมละ120 บาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ130 บาทหมูบดราคากิโลกรัมละ120 บาทส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ75 บาทปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละ100 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 82 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 80 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 60 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ราคาถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคาถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาถาดละ 90 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาถาดละ 85 บาท ส่วนราคาผักสดค่ะผักคะน้าราคากิโลกรัมละ10 บาทค่ะ กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ 15 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 40 บาท หอมแดงนะคะ ราคากิโลกรัมละ 20 บาทค่ะ
ติดตามสภาวะอากาศในช่วงของพยากรณ์อากาศนะคะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ประมาณ20%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 17 องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้ที่หาดคูเดือนะคะอำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18 นาฬิกาค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา 26 นาทีนะคะ ต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามที่กรุงฮานอย อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสค่ะ สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียสค่ะ สภาพอากาศมีเมฆหมอกทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์ อุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสค่ะ สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2555 ภาคปกติจำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2555 ภาคการศึกษาสำหรับบุคคลทั่วไปจำหน่ายใบสมัครบัดนี้ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2555 สอบถามรายละเอียดและซื้อระเบียบการได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โทร 045 535 2000 ต่อหมายเลข 1110 จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดงานวันนัดพบแรงงานและมหกรรมอาชีพประจำปี 2555 มีการจัดเตรียมตำแหน่งงานว่างรองรับผู้ว่างงานและผู้ที่ต้องการจะเปลี่ยนงาน ผู้สนใจสามารถร่วมรับสมัครและสัมภาษณ์งานในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2555 ณ ศูนย์โอท็อปจังหวัดอุบลราชธานี ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี เลขที่ 109 หมู่ 8 ถนนเลี่ยงเมืองอุบลศรีสะเกษ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร 045 206 226-8 ต่อหมายเลข 15 หรือ 17 กรมการจัดหางานร่วมกับสมาคม IM ประเทศญี่ปุ่น จะดำเนินการรับสมัครและคัดเลือกคนไทยไปฝึกงานประเทศญี่ปุ่น โดยผ่านองค์กร IM ปี 2555 ครั้งที่ 1 ระยะเวลาในการฝึกงาน 1 หรือ 3 ปี ในเดือนแรก ผู้ฝึกงานจะได้รับเบี้ยเลี้ยงประมาณ 32,080 บาทต่อเดือน โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมหรือค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี เลขที่ 109 หมู่ที่ 8 ถนนเลี่ยงเมืองอุบลศรีสะเกษ ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โทร 045 206 226-8 ต่อ 15 หรือ 17 โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมหรือค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น บริษัทราชธานีเคเบิลทีวี รับสมัครผู้สื่อข่าวภาคสนามจำนวน1อัตรา คุณสมบัติสามารถใช้กล้องวิดีโอได้ สนใจติดต่อบริษัทราชธานีเคเบิลทีวี 132 ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร 045 265 111
และในช่วงนี้นะคะบริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะมีกิจกรรมมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกนะคะโดยการส่งภาพถ่ายและเรียงความในหัวข้อวันวายเมืองอุบลค่ะเข้ามาที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีนะคะส่วนภาพถ่ายหรือเรียงความชิ้นไหนได้รับการออกอากาศจะได้รับรางวัลเป็นเสื้อยืดสกรีน RTV จำนวน1ตัวค่ะส่วนในรอบ1เดือนจะมีการจับรางวัลมูลค่า500 บาทค่ะ
ท้ายข่าววันนี้ต้องขอขอบคุณเนวดารักคุณรวมถึงห้างเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรและคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านในวันนี้นะคะอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง CCTV และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะ วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะเราทั้งสองคนรวมทั้งทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ